บอกว่าตัดต่อมลูกหมากมาแล้ว สอง ปีครึ่งค่ะ ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าอวัยวะเพศเนี่ยนะคะไม่แข็งตัวเลย กินไวอากร้าได้ไหม หรือว่าต้องทำอย่างไร
ตัวมะเร็งนั้นนะคะก็คือบางทีไม่ทราบสาเหตุนะคะ จะมีมะเร็งปากมดลูกที่เราทราบสาเหตุว่าเป็นการติดเชื้อ
อืม
เอช พี วี ร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเจ็ด
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราทราบสาเหตุเราก็จะสามารถป้องกันได้นะคะ โดยการฉีดวัคซีน เอช พี วี ซึ่งอาจจะป้องกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ป้องกันได้เยอะนะคะ สี่สายพันธุ์ป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มะเร็งปากมดลูก แล้ว เก้า สายพันธุ์ก็ป้องกัน เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มะเร็งต่อมลูกหมาก
ค่ะ
เราไม่สามารถทราบสาเหตุมันได้ ดังนั้นการป้องกันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะป้องกันได้ยาก แต่ยังไงก็ตาม เชื่อว่าการรับประทานอาหารบางอย่าง สามารถป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะคะ เราสามารถเปิด
อืม
เปิดค้นความรู้ตรงนี้ได้เช่น
ค่ะ
พวกโทเมโต้ พวกไอ้มะเขือเทศนะคะ เอ่อ น้ำมะเขือเทศ หรือตัวมะเขือเทศ
อา ค่ะ
แตงโม พวกนี้นะคะ จะป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้ แต่อย่างไรก็ตาม มะเร็งต่อมลูกหมากเป็นมะเร็งของผู้สูงอายุ
อืม
นะคะ แล้วชอบฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ชอบฮอร์โมนเพศชาย
ค่ะ
ดังนั้นการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย นอกจากมีการคว้าน การตัด การใช้รังสีรักษา การให้เคมีแล้วก็คือลดฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรน
อ๋อ
นะคะ คือแค่ตัดลูกหมากออกไปก็แน่นอนก็มีปัญหาเรื่องฮอร์โมน ก็คือจริงๆก็คือลูกอัณฑะสร้างฮอร์โมน แต่พอเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากบางทีคุณหมอตัดลูกอัณฑะไปด้วยเพื่อลดการสร้างฮอร์โมนเพศชาย
อืม
ไม่ ไม่ตัดลูกอัณฑะก็ลดฮอร์โมนโดยใช้ยานะคะ
อืม
ยาลดฮอร์โมนเพศชาย พอใช้ยาลดฮอร์โมนเพศชาย ก็มีปัญหาเรื่องหมดสมรรถนะทางเพศ และพูดซะยืดยาวแล้วจะทำไงกินไวกร้าได้ไหมนะคะ
ค่ะ
ก็ได้นะคะ แต่ต้องพบแพทย์ก่อน
อา
นะคะว่าคุณจะมีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหม อ่า เรื่องของการเป็นมะเร็ง แล้วคุณมีข้อห้ามการรับประทานไวกร้าไหม สามารถปรึกษาแพทย์ได้นะคะ
รักคืออะไร